สบายดี FC ทุกคน
ยินดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนจ้า
สบายดีเด้อ FC แม็ตตี้สะใภ้บ้านสวน
อันนี้เธอคือใคร
ฉันคือสาวหน่อย
สาวน้อย น้องน้อยสาวลาว
แม่น สาวหน่อย Channel
สาวน้อย อ่ะ สวัสดีช่องเลยวันนี้
บ่ ชื่อช่องค่ะ
โอเค เพิ่นก็มี
เมื่อกี้ว่าสิใส่สะใภ้บ้านพีน แต่ว่าไม่ได้ใส่นะคะ น่าจะไม่ได้เป็นไผสะใภ้บ้านพีน
อาริต้า เป็นไผหยังซะ
สบายดี
ไผไม่กล้า ฮะ
อาริต้า สะใภ้บ้านนามั่งมี
นี่ เปลี่ยนเลยซะ
บ่
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพา
มา
สิเฮ็ดแจ่วส้ม กินส้ม
ป้า มะม่วง สีเสือเฮา
แจ่ม แจ่มมาก
<laughs>
เฮ็ดหยังก็
ไปไป
อาติ เฮาสิเฮ็ดหยังนี่ฮะ
เฮาสิเฮ็ดส้มบักม่วง
เผ็ดแดงบ่มี
เออ เอาบักพริกผงก็ได้
แห้งก็ได้ เออ สาวน้อยสิเฮ็ดส้มบักม่วง
เฮาสิเฮ็ดแจ่วปลาร้าหรือว่าแจ่วปลาแหลก
แจ่วปลาแหลก
กินกับบักม่วงค่ะ
ปลาแดก ปลาแดก
แจ่วปลาแหลก เออ
แดก
แดก
แดก เออ ปลาแดก
ปลาแหลก
อ่ะ
เขาบอกว่าถ่องเลย
ปลาแดก
มาดู ปลาแดก
ปลาแหลก
นะ
ปลาแหลก เออ มันอยากออกแดก
ล่อแดก แดก แดกดู
แดกแหลก
แดกแหลก
แดก
มาปะ
บ่ได้กิน
โอ้ ได้แดกเนาะ
มันบ่ได้ อย่างว่ามันหอม
ปลาแหลก
มันมาเฮ็ดเอาอะไร
เออ เออ เสียงสำเนียงเพิ่นอันนั้น
เด็ก
สาวน้อยสิมา
เด็ก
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 เด็กคือว่าอะไร
เออ อ่ะ ทุกคน
จักบ่เทื่อมันเทื่อก็ได้ เทื่อก็บ่ได้
เด็กน้อย
เออ หาปิ่นกองหลังให้เบิ่งก่อน
ว่าดูเด็กน้อย
เด็กน้อย
นี่
ปลาแหลก ปลาเด็ก
ปลาแหลก
ปลาแดก
ปลาแดก
เฮ้ย เต็งเราจับมีเป็นเด้ นี่
โพนทองก็
อันนี้หาเอิ้นปลาแหลกบ่
ลูกเจ้าอยู่โพนทอง
หรือว่าปลาร้า ใส่ตอนก่อน
ยังมาด้วย
ปลาแดกแซ่บๆ
ยังสิย้อย พี่น้อง เจ้าของเนาะ
หอมตึงตึงตึง ปลาร้า เฮ็ดแจ่วปลาแหลกนะพี่น้อง
แจ่วปลาแหลก
บ้านหลัก 12
หรือว่าแจ่วปลาร้า เขาบอกว่าโถงเว้ย
ก็บ้านหลัก 12 ไปทางแยกไปอันสอง
ที่จริงว่าสิใส่บักพริกสุกตำ
ใส่ยังไงส่วนประกอบมัน
สิมี
อย่างแรก
น้ำตาล แป้งนัว ปลาแดกนี่เนาะ ทำอีกนี่ แล้วก็ซอยหัวผักบัวแลงใส่ แล้วก็สิมี
หัวผักบัวแดง
แม่น แล้วก็สิใส่น้ำตาล แป้งนัว ผงนัว แล้วก็บักพริก
สามแยกค่ะนี่เนาะ
บักพริกป่น
บักพริกป่นคือบักพริกที่เฮาตำให้มันมุนๆ
แม่น แล้วก็ข้าวคั่วพี่น้องขาดบ่ได้
ข้าวคั่ว
คือหยังก็
สัน
เจ้าฮู้จักบ่ฮ้านขายเครื่อง ขายน้ำก้อน
เฮ้ย ให้มันโฟกัสหน้าจังได๋เฮ้ย
อยู่บ้านโพนทองเหรอ
อยู่บ้านหลัก 12 สามแยก
พี่ต้า
หลัก 12 โพนทอง ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
พี่น้องไปแป้งนะฮะ
บ่
แคลิ
โอ้ มีแป้งนี่พี่น้องอยู่ไกล
พี่ต้ามันคือบ่โฟกัสหน้าหมู่
จักเจ้าของ เฮ้ย ไหนลูกแล้วก็อีทอง
มาเฮ็ดให้หมู่แม่ มันบ่โฟกัสนี่นะ
เขาหากระทำ
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໂຟກັສ.
ບໍ່ ລູກລາວເປັນທອມຫັ້ນໃດແມ່ ຄົນລະຄົນຊະ.
ລາວຂາຍນ້ຳກ້ອນ ເຮືອນລາວກໍໂຕ ສາມແຍກໄປນະ ປິ່ນ
ອ້າວ ຫຼິ້ນກ້ອງຢູ່ຜູ້ດຽວບັດນີ້ ເອົ້າ.
ຢ້ານຄົນລະວອນຊະ.
ມັນມີແຍກໜຶ່ງກໍຂຶ້ນວັດພູເນາະ ໃນສາມແຍກຫັ້ນ ແຍກ
ເດ້ ໄດ້ແລ້ວ
ໄທ
ໂອເຄ.
ແຍກໜຶ່ງກໍເມືອປາກເຊ.
ເອົາໄປຖິ້ມນີ້.
ເຮືອນລາວ.
ຈື່ຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ ອ້າວ ຈາກຄົນບ້ານໂພນທອງ.
ຂ້ອຍຢູ່ອັນຫ້ວຍເພັກພີ້ ຢູ່ລຸ່ມລົງມາພີ້.
ເບິ່ງສາວນ້ອຍ ກ້ອຍແຈ່ວໃຫ້ກິນ.
ສະແດງວ່າ
ແມ່ນຫຍັງໄງ
ຈາກ
ອີຫຍັງຄື
ໄປກໍອີກ 12 ຫຼັກ.
ພຸງອັນນັ້ນນະ ປົ່ນປາ ປາແຫ້ງ.
ເອີ ບໍ່ເຄີຍ
ໂອ້ ແຕ່ໄກເຕີບ.
ເອົາອະໄລໃສ່ຄະ?
พริกป่นค่ะ
พริกป่น
แล้วก็ใส่ก่อน ນ້ຳຕານ ຂ້ອຍຢູ່ໃສ?
ນ້ຳຕານ ນ້ຳຕານ ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ເຫັນນ້ຳຕານ.
ແນ່
ເດ້
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນຫວາ?
ຫາຫຍັງ?
ນ້ຳຕານ.
ໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວ. ເຂົ້າຂົ້ວແຕ່ວ່າ
ນ້ຳຕານຄືວິນຍານມັນໃຊ່ເລີຍ.
ບໍ່ຫວານດອກ.
ເດ້
ເດ້
ເຂົ້າຂົ້ວແຕ່ວ່ານີ້
ແມ່ນ ຄືບໍ່ດົມເບິ່ງ ພິກໄທຫັ້ນຫວາ?
ເຂົ້າຂົ້ວ ເຂົ້າຂົ້ວຍັງ
ຮະ ມັນຄືບໍ່ ມັນຄືໄປເບີກຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ.
ຫຶ?
ເຂົ້າຂົ້ວຍັງ
ເຂົ້າຂົ້ວຄັນມີເທົ່ານັ້ນໄດ້ຂົ້ວອີກໄດ້ໂພນໃສ່ລາບເປັດນີ້.
ຮະ
ມີເທົ່ານັ້ນກໍບໍ່
ຍັງໄດ້ຢູ່ແມ່ ໄດ້ຢູ່. ບອກວ່າເຂົ້າຂົ້ວລາວກິນບໍ່
ແລ້ວສາດໝູໃສ່ກ່ອງອັນນີ້.
ມັນກໍນ້ຳຕານ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ພໍດອກອີນະ. ນີ້
ເບິດແລ້ວບໍ່?
ເອົາ
ເຮີ້ຍ ແລ້ວມັນຂີ້ເຂັບນີ້.
ມື້ນີ້ເຮົາກໍລືມບອກທຸກຄົນເນາະ ແຂກຊິມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນເລີຍ. ແຂກກໍຄື
ນີ້
ເຈົ້າເມືອງຈ້າ ເຈົ້າເມືອງ ເຈົ້າເມືອງອາດສະພັງທອງນີ້ລະແມ່.
ເບິ່ງຈອກເບິ່ງຫຍັງຖ້ວຍທອງນີ້ເດີ.
ສະຫວັດດີຄ່ະແມ່ແປງ.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາປີ້ງຂຽດໃຫ້ເບິ່ງ.
ເຮົາຊິມາປີ້ງຂຽດ.
ອ່ະ ນ້ຳຕານເບິດອັນນີ້.
ປີ້ງຂຽດແຫ້ງ.
ຖາມພໍ່ເຖົ້ານ້ຳຕານມາຊື້ມາຕອນນັ້ນແລ້ວວ່າ
ພໍ່ເຖົ້າ ນ້ຳຕານເບິດແລ້ວບໍ່?
ອ້າວ ແລ້ວຈ້ອຍ.
ຜັດບໍ່ບອກ.
ນັ້ນເອົາໄປຊື້ນ້ຳຕານນີ້.
ຜັດມີວ່າ
ເຮົາຊິອັນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນເຮົາດອກ ແມ່ແປງເຮັດອາຫານຮັບແຂກເນາະ ຮັບ ເພາະວ່າແມ່ຕາເພິ່ນກໍບໍ່ວ່າງ ເຮັດນຳກັນ ແຕ່ວ່າໂຕຫຼັກກໍຄືແມ່ແປງ.
ເຮັດລາບເປັດ
ລາບເປັດ
ຕົ້ມເປັດ
ຕົ້ມເປັດ
ຊຸບໄຂ່ມົດແດງ
ຊຸບໄຂ່ມົດແດງ
ປີ້ງຂຽດແຫ້ງ
ຊຸບກັບກ້ອຍແນວດຽວກັນບໍ່ແມ່? ເອີ ກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງເນາະ
ກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງ
ກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງ
ປີ້ງຂຽດແຫ້ງ
ມື້ນີ້ແມ່
ຕຳແຈ່ວ ລວກຜັກ
ຈົບເລີຍ ອາຫານລາວ ອາຫານລາວໆເຮົານີ້ເນາະ.
ກິນເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ.
ແມ່ຕາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳ ແມ່ຕາເຝົ້າແມ່ເຖົ້າວຽງ ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກແຕ່ໂຮງໝໍທຸກຄົນເອີຍ.
ຍັງບໍ່ສະບາຍ
ບໍ່ສະບາຍ 3-4 ມື້ນີ້ແຫຼະເນາະ ອາກາດມັນປ່ຽນແປປວນ ແລ້ວມັນລົມ ແລ້ວກໍຜູ້ເຖົ້າແບບເພິ່ນໄອຫັ້ນນະ ໄອບໍ່ເຊົາຈັກເທື່ອ. ດຽວຕາໄປເບິ່ງຈອກ ແລ້ວລະບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຄວາມຈານ เพราะว่ามันก็เลยผมเอาไปเลยแล้วกัน
ให้อันนั้นไปซื้อน้ำตาลบ่เออ
อันนั้นไปซื้อน้ำตาล
ก๋วยเจียวแหละน้ำตาลเบิดเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮากะเด้ไข่มดแดงให้ทุกคนเบิ่ง
ให้เบิ่งเป็ดกันอยู่ในชาม
ฮะน้อยหมู่สิเฮ็ดอะไรมันจังสิโฟกัสท้องลุ่มนี่ค่ะ
มันเป็นแบบอันไหนมันบอก
มันดักขึ้นเทิงนี่นะ
เบิ่งค่ะ
เฮ็ดของอันนั้นคือได้แต่เด้
เออ
เออหัวมันบ่ดักลงเนาะฮะเด้ฮะเด้
มันปีนมันบ่ปีน
มาเฮ็ดอะไรซะจังสิได้
ถ้าบริตาเขาบ่เคยใส่กัน
หมู่ถามเธอหนึงเลยหาคันเฮ็ดแบบนี้หาได้ส่งคน
ไปถ่ายหาอริตาหันเวลาเขาสิเอาลงหลุมมันก็บ่มันบ่ลงนำเฮา
ของอลิสพะลงได้
นี่ของเพิ่นมันเออของอริตาอันนี้เดี๋ยวเขาถ่ายเพิ่นมื้อเช้ามันบ่ลง
มันบ่ลงนะมาเอาตายแล้วฉุกหัวมันลง ฮะเด้หมู่ใช้เบิ่งแก้บ่ได้มันก็เบิดขึ้นเครื่องปรุงปี อะกูยเฉพาะจังบ่มีกล้องนะหมู่เอ้ยใช้บ่เป็น
ยังใส่บ่เป็น
เออเอาคนพักคลิปไปก่อนเนาะ ตอนนี้ซอน้อยก็ได้ปอกมะม่วงเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนเนาะกินแบบสบาย
แต่แบบนี้อยากจะกินนะมันเป็นครับ
คือตอนยังน้อยเลย ปั่นอภัยปั่นน้ำมันเลย
เฮ็ดแผ่นจังซี่ซะเวลาตักเทียม
จักได้ใช้กล้องนี่บ่เป็นเฮ้ยขอโทษทุกคนเด้อ
เอาจับแบบเที่ยงคืออริตา
เฮาบ่เคยใส่ก็หักของอลิสหันลงได้เฮ้ย
บอกเป็นน้ำเฮาปรับบ่จัก
จักนางเป็นปั๊บที่บอก ผูกสมุนก็วิวิวิวอยู่ ป้าพ่อเฒ่าเฮ็ดอีสังเด้ไปเบิ่งพ่อเฒ่าดีกว่า ปลูกหรือลกอันนี้ค่ะ
หวดหาคิงมีตั้งแต่เบี้ยนี่แล้ว คิงก็บ่ทันได้แตกปานนี้
พ่อเฒ่าลิ้นบุ่มป้า ผู้สาวบ่อยู่แล้วเหงาแล้วนี่เนาะ ไปหาคู่มืออยู่บ่ผู้สาวนี่
ก็ไปเว้นนี่สิ
น่า <laughs> บ่กินฮอดแล้วบ่
คิดว่าคืออยู่คนละบ่อน
<laughs> ผู้สาวคนนอนห้องหมอเนาะทุกคน ผู้สาวเวียง เขาโรงพยาบาล กินฮอดแต่กอดบ่ได้
ไปบ่ไปฮักหมู่ข่อยเพิ่นหมู่ข่อยมานอนนำก็ฮักหมู่ข่อยว่า
ตอนนี้สาวน้อยเราก็เฮ็ดแล้วแล้วซิมให้เบิ่งด้วยเฮ้ย ข้าวยังบ่พอน้ำตาลอยู่ มันบ่ทันได้เปื่อยจิบ่
บ่ขอใส่น้อยหนึ่ง
นี่แม่เปงลวกผัก ลวกผักตำแจ่วปิ้งเขียด ต้มเป็ด ลาบเป็ดก้อยไข่มดแดง ถ้าเบิ่งอาหารไปขึ้นโต๊ะพวกนั้นทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขาสิคัดรายการ
เออ
ฮะ
ยังบ่มาบ่นี่
แล้วจังจก
ก่อยังบ่ทันคนซะ
พี่น้อง
มามาสุดแซ่
เจียวปลาแหลก
เจียวปลาแหลก
ติดกับเอาเป็ดเจียวปลาแหลก
เจียวปลาร้า
ฮะ
กินนี่ก็แล้วล่มอยู่ข้างหน้า
แน่เราอยากเอาเลยนี่
คือจะสิกินนี่ค่ะ
กิน
กิน
คันบ่กินก็จะเอามา
นั่น เราถ้ากินพร้อมเฮา
กินถ้ามองหมวกนี่ไง
เป็นอะไรเฮ้ย คนคนละซิมเบิงดู
บ่เสือแล้วเจ้าบ่กินสมเขาบ่เห็นเจ้ากินสมจังเถื่อ
เอามาเพื่อพวกเจ้านี่แหละ
เจ้าบ่กิน
เอาติ
เจ้าว่ายำ
งั้นไปเลยเอากันติ
กล่องง่าย
งาม
มามาพี่น้องเดี๋ยว
สมแห้งบ่จักเลย
หมูสับ
สมแห้งบ่
ไปได้เฮ้ย
ผมมองสามฤดูมันบ่สมบ่
พอดี
เขายันสมแห้งเนาะ
ผู้สู้มันกินปินไปทางนั้นแล้ว
แม่สบอกเอ้า
อืม แม่จะ
เดี๋ยวมันก็ไป
น้อยก็ยับเข้ามาเลยหน่อยเออ
มามาพี่น้อง
รู้สิรู้สิ รู้ <laughs> ดูสิ
ดูสิ
มาเด้อแม่เป่งเด้อ
แม่เพิ่นมาอยู่นี่
เดี๋ยวเสือกันเป่ง
เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นเป็นคนแปลกแล้วหมู่ไปอยู่หูหมู่เป็นคนแปลกเดี๋ยวเขาหล่อเลียนสำเนียงเฮา
มันเป็นนี่ของเพิ่นนี่เป็นตะล้อเนาะสำเนียงเฮากลางๆไหม
บ่
บ่
แบบว่า มันแล้วแต่เฮาเฮาไปอยู่หุ่นแล้วเฮาเฮาเดี่ยวผู้เดียวเด้เฮาอยู่ผู้เดียวเด้
เอาดูโซดูคนละคำ
ปลาแดกเข้ม
ก็เสียงบ่ได้เอาไม้มาเนาะอย่าแหละ
เข้มเนาะ
เอา
ปลาแดกมันอันนั้นปลามันเปื่อย
มันก็ต้อง
กรอบเลย
น้ำลายมันแตกเลย
กินเถอะ
พี่น้อง
หาน้ำตาลละลายก่อนมันเค็ม
มาเด้อพ่อเฒ่า
กินก่อน
แซ่บเด้อเด้อ
กินก่อน
มันบ่ได้เผ็ดเลยนี่
พ่อเฒ่า
กินก่อนก่อนจังสิกิน
พ่อเฒ่าแล้วสิกินสมน่ะมัน
เค็มเนาะ
ละลายเทาะน้ำตาล
เราต้องใส่อันนั้นหลายๆหัวผักบัว
เข้ม
<laughs> กำลังมาสิแซ่บเพิ่นว่าเค็ม
บัวปลาแดกมันเค็มแห้งอีกดิ
ใส่น้ำตาลอีกเอ้ย
ปลาแดกมาใหม่หั่นเด้
เต็มที่เพิ่นสิใส่ปลาแดกปุ่งนะงาม
บ่ปลาแดกอันนี้
มาจากเกะกอกนี่
เค็มมาดิ
กอยเองเกินตีเองเด้อ
ปลาน้ำตาลมาอีกไป
ฮะแป๊บนึง
เค็มเนาะ
ปลาแดกฟ้าแดงอีนกปักสั้นเด้กินเหล้าหมดบ่
หัวห้าปลาแดกดิบเค็ม
ฟ้าแดงฟ้าเหลืองหั่นน่ะ
แต่ปลาแดกจำปลาแดกจำสมก็ได้แบบ
พอเบาหวานตายแล้วแหละ
กินสมหอบดึกโอ้หอบสะหอบแรก
แต่เลยนอนแมลง
เออสุมันอยู่หมอแล้ว
อยากกันเขา
เป็นยังเหรอบ่เจ็บ
ออกมาเข้าห้องน้ำนอกเด้
เหอะไปแล้วแบบนี้
แซ่บ
แซ่บแล้วแหละบัดนี้ ตื่มน้ำตาล
มาเด้อพี่น้องเด้อจวดจวดโอ้ย
มามาพี่น้อง
ส่วนไรเขาบ่ให้กินยำแรงเนาะสิเจ็บ
เป็นหยัง
ต้องกินแต่ยามเช้าส่วงอันไหนที่
มันยังอยู่6 โมงไป
เที่ยง
ผมมาตอนนี้
อืม
ເຄີຍໄດ້ຍິນບໍ່ ເຂົາເວົ້າວ່າຄັນຟານເປືອກອອກນີ້ມັນຊິເຈັບທ້ອງ ຄັນບໍ່ຟານອອກນີ້ມັນບໍ່ເຈັບ.
ເຂົາວ່າ ເອີ ແມ່ນກໍແມ່ນ.
<laughs>
ກິນຟານເປືອກຫັ້ນ
ຟານເປືອກມັນສົ້ມ ບໍ່ໄດ້ວ່າເລື່ອງເຈັບທ້ອງ.
ເຂົາວ່າຄັນກິນສົ້ມຕ້ອງກິນມັນອີ່ມ ຄັນກິນບໍ່ອີ່ມເຈັບທ້ອງ. ເອົາອີ່ຫຼີໃດ ຫາບໍ່ເຖົ້າຕິເອົາ.
ກິນໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວມັນຊິເຈັບຫັ້ນນະ. ກິນໃຫ້ອີ່ມ
ກິນອີ່ມໆແລ້ວ
ນະ ເຫັນ ຫົວຂວັນຂ້ອຍ
ແລ້ວຊັ້ນບໍ່ເຄີຍໄດ້ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນກໍ ກໍຄືຜູ້ເຖົ້າໄອ້ກ່ອນ
ແມ່ນກໍ
ແຕ່ປາກຊັນກໍ
ແມ່ນກໍ
ກິນເຂົ້າ ກິນສົ້ມນະ ກິນບໍ່ຈົ່ງນະ ກິນແບບເຕັມທີ່.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄຳໃຫຍ່.
ເຮົາມີອັນ
ເຮັດໃຫ້ຢາກນຳ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
FC ໄປເອົາເມຍຢູ່ປາກເຊ ຖາມເຮົາ
ວ່າ
ໄປກິນໝີ່ເຫຼືອງ ເຂົາວ່າ
ເຂົາວ່າ
ເຈົ້າຢູ່ບ້ານອະນຸສອນໄຊບໍ່ ເຂົາວ່າ ຄົນປາກຊັນ ຄົນແຖວນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ຊາຍ ຈັກລູກໃຜບໍ່ຮູ້ ເຂົາຮູ້ຮອດເຮືອນເຈົ້າຫ
FC ເດ້ ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງຄລິບ
ກັບຮູ້ຈັກ ໜ້າຈະຮູ້ຈັກ ເຮົາບໍ່ຈື່ ເຮົາແຕ່ວ່າຜູ້ຊາຍປະມານ 20-30 ປີນີ້ແຫຼະ.
ພັກຄລິບກ່ອນເນາະ.
ເຈົ້າລະບໍ່ຖາມເຂົາ
ຮູ້ແຕ່ວ່າໄທປາກຊັນ
FC ຢາກນຳ ຮະ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ຜູ້ໃດເບິ່ງຄລິບຍາມດຶກ.
ນີ້ຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງ ກິນແບບແຊບໆເດີ.
ກິນຍັງໄງໃຫ້ອະລ່ອຍ?
ຄົນມາປາກຊັນບໍ່ຈັກຂ້ອຍມາ
ປາກເຂົາໃຫ້ ຕົວດີໆ ຕອນປາແດງ.
ບ່ວງຄົນມາຢູ່ໃໝ່ແລ້ວ ບໍ່ຈັກຄົນຢູ່ເກົ່າ
ບ່ວງຈະຈົມນ້ຳ.
ໂອ້ ພໍ່ເຖົ້າຄົນຫຼໍ່ເນາະ ໃຜຊິບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ.
ສະເໜ່ແຮງ.
ຄົນເກົ່າແລ້ວແມ່ນຮູ້ເບິດ ຄົນມາຢູ່ໃໝ່ແລ້ວ ເຂົາມີເຂົາ
ອ້າໂທ້
ບໍ່ໂຟກັສເທີ.
ຢ້ຽມ
ເດໆ ໂຟກັສແລ້ວ ມາ.
ຍຳແບບແຊບໆ ໄໝຢູ່ນອກ. ໝາກມ່ວງບໍ່ສົ້ມເນາະ.
ສົ້ມ.
ມ່ວງສາມລະດູ.
ນີ້ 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 ກ້ອງເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ເທິງ.
ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິ
ເອົາຄົນລະຄຳບາດນີ້ ເອົາ ໃຜຊິ ທຸກຄົນຄອມເມັນມາວ່າໃຜຊິກິນເປັນຕາແຊບກວ່າກັນ.
ມີຕອນ
ສາວນ້ອຍໄດ້ບາດນີ້ ຄິວສາວນ້ອຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປຖືກ້ອງ ມາ ມາ.
ເຢັດນ້ຳລາຍໄຫຼລົງມາເດີ ມາເຕັງ
ມັນກໍນີ້ບໍ່ກອບເບິ່ງ.
ມາຄິວ
ເປັນຈັ່ງໃດ ມະມ່ວງອັນນັ້ນເນາະ ແຊບເນາະ.
ມາ
ອັນນີ້ມະມ່ວງນີ້ຍຳຫຍາບ.
ແບບມັນຫຍາບ.
ຄິວເຈົ້າຂອງຊ່ອງເດີບັດນີ້ ສຸດເລີຍເປັນໃດ? ກໍຢ້ານ
ໂອ້ ກິນ
FC ຢ້ານນຳເດ້
ແໜ້ນທ້ອງ ບໍ່ຢາກຫຍັງດອກ
ແນ່
ອີ່ມແລ້ວ.
ເຮີ້ຍ ມັນຄືບໍ່ຂຶ້ນແຕ່ຕອນຫົວບັວ.
ກິນເຫາະ
ທຸກຄົນ ເຫັນໄໝເນຍ?
ບາຍບາຍ.
ອຸ້ຍ ມັນຄວາມເຫັນອະໄລດີຕາ ໂອ້ຍ ໝອຍ หยำตอนปลาแดกเข้มเลย พักคลิปไปก่อนนะทุกคน แขกมาจังที่ถ่ายต่อนะนี่เราก็คือจบคลิปเนาะ โอเค <laughs> ขออนุญาตกินก่อน
มา
มาเฮ้ย
เอาสุเอาบวกอันนั้นไหมเนี่ยกระจองคน
ถ้ามันบ่สุ่มก็เอาน้ำซุปไปใส่เอาน้ำต้มไปใส่
แนวข้าวแนวข้น
เอามันสีสุ่มๆจังน้อย
ไหนมีน้ำจังน้อยหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นแม่นมันจังแซ่บ
ไอ้ดอกมันเกินมันนั่น
ทีหลังเอาน้ำต้มเป็ด
เอาเลย
ตามด้วย
ตายย้อนกินเหล้า
สาวน้อยสิก้อยเป็ด
ผงบักพริกป่น
แล้วก็แมวเพิ่นกะ แคท
เพิ่นขับรถขนส่งดิขนส่งเครื่องนั่นน่ะ
ข้าวคั่วค่ะ
มามันยังมาแรกมากินเหล้าซุ่มกันก็หมูสามคน
คนไทยเอิ้นอะไรเนาะข้าวคั่วเนาะ
ก็ข้าวคั่วไง
ตายสอง
บ่เอิ้นคือกันบ่
มากินเหล้าซุ่มกันน่ะนะ
ข้าวคั่ว ลาบเป็ดนะทุกคน
คือเราแล้วตาสองคนบ่เลยนะ
ตายสองคนกินเหล้าซุ่มกันหมู
สาวน้อยเฮ็ด
สิแซ่บบ่แซ่บพาเบิ่งเด้อพี่น้อง
กินเหล้าน้ำกับกันตายสองยังเลย
เป้าจะเฮ็ดให้เจ้าเมืองได้กินเฮ้ย
เพราะว่าเขาขับรถขนส่ง ขับรถส่งเครื่อง
มือสั่นนะ
มือสั่น
โอ้ยเขากิน
เป็นผงนัวอีสิมาเบิ่งได้เด้อใส่ได้แซ่บได้
ยาผิดเหรอ
เฮ้ย
ตายสองคนหมดเลยเนาะ
ใส่น้อยเสียบน้อยเอาบ่เบิ่งก็ได้ป๊อดตัวสองจองเว้ย
ตายสองคนแบบยังเรื่อง
บ่นะ
ตายคนละเถื่อดิ
น้ำปลาค่ะ
เออน้ำปลาตามด้วยน้ำปลาค่ะตีเพิ่นก็เว้าแบบคือๆนะกว่า
ตายเลิกแล้วเมื่อตายเท่าไหร่มันเลย
แล้วก็มะนาวค่ะ
มะนาวค่ะ
ยาเนาะ
เราอยู่เราเบี้ยเขาก็ซื้อมากินเองเขา
เฮ้ย มะนาวค่ะ
แค่กินเองเขา
โคเลค่ะ
โคเลโคเลยดิเฮ้ย
ของแกเขาก็ซื้อมาตั้งวงกัน
ตายก็ตายสอง
ง่ายๆเนาะพี่น้อง
ตายก็ตายเบอร์สามกัน
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำปลาแหลกเราสีใส่
ใส่
ว่าเขา
เป็นน้ำปล
น้ำปลา
รถอะไร
า
พอกินปลาแดกบ่ได้
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำก่อนนะคะนิดนึงพอมันมีน้ำนัว
มองนะคือที่หนาใส่เนาะ
เด้อน้ำก็คือน้ำต้มเป็ดเท่านี้ละ
ไฟเหมือนเขาอยู่
เขาขนส่งเฮ้ยขนส่งเครื่องของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนี่ยนะ
พอเท่าเราเรื่องเทินตะกี้ได้เนาะ
ที่รอเศร้าหล่อ
พ่อบ่แม่แป้งน้ำทำนี่เอาอีกน้อยหนึ่งเนาะ
น้อยนึง
ยังมีหอมอีกเลยลูกใส่หอมมาลายของอ่ะ
โอเค
มามาเหมือน
หอมปลาทางโทษ
สูตรใส่น้ำต้มเป็ด
หอมละลาย
นี่คือปิ้งเขียดนะจ๊ะ เขียดเหยียดคิงดิ้ง โอ้โห
ผักทอด
สี่จานบ่
ผักอันคุณพ่อแม่โรงเรียนทางลูกชายเราเห็นก็คือเจ้าเลยป่ะคะ
เป็นอะไรเฮ้ยคนละซิมเบิ้ง
นี่เบิ้งจิ้มเบิ้งค่ะ
ลูกใครกบ
เอาซิมไปนี่เลยบ่
เจ้าได
เบิ้งก่อนสิก่อน
ของเจ้าก็ไม่ข่าวหนาคือกัน
ก่อนลง มันเสียบมาก
ลูกใครกบลาวน่ะ
ขออนุญาตพี่น้อง
60 ปลายปีเลย
ไปเลยเฮ้ย
เออชอบป่ะ
ใช่ไหมคะ
60 กว่า โอ้ย
มันมักสม
คือมี
มีคู่มันยัง50แล้ว
อยู่ว่ะแม่
เอาเลยนะลูกจับ
แต่แม่เจ้ายัง46แล้ว
เอาแล้วนะ
จับเต้นก่อนนะลูก
ผู้กินกับผู้เฮ็ดพังไปแล้วเด้อ
แม่เจ้ายัง 46
บ่เผ็ดนะ
สูตรมันจะค่อยแซ่บไอ้ละ
พริก
พี่ต้าทำอะไรบ้างวันเนี้ยเอาไปเสิร์ฟ ลองแต่แมวเลย พันไปก็ต้องเฝ้าด้วย อีหยังอีหยัง
เป็นแมวเอง
แมวขโมยบ่
เติมอีกเพราะว่าเราใส่น้ำเด้
อ่ะป้าตัวเฮ้ย
ซิมซิมซิม
มันจิบ่เข้มบ่เฮ้ย
บ่เค็มแซ่บบ่นะเนี่ย
อันตากินก้นเค้กหอมเลยเนาะ
เอาก็จะซีมันเนี่ยมันบ่แซ่บ
นะคนละซิมเบิ่ง
มันเตะเขาโลดเบ้อ
เอ้ย เอกชื่อว่าโอเซ่อยากเตะคน
เยี่ยม
แซ่บแต่ที่ว่าอุ๊บแซ่บ
เนาะ
อยากเตะคนเลย
อยากเตะเด้
ซิมซิมเบิ่ง
เขาก็ต้องใส่ซ้อนแบบนี้นะอ่ะตักขึ้นมา
ตักโหลดเอา
เอาเอาติเฮ้ย
ซ้อนกลาง
เห็นอยู่บ่อะไรฮะ
เห็น นวดเอาบ่ ใส่บักหน้าอีกบ่หรือพอ
คนเป็ด
อ๋ออยากเป็นเป็นมาแต่ยังมาทันเลยพี่
ให้ตาซิมก่อน
หมูไม่แป้งอะ
เบิ่งสิตักให้นี่นะมันบ่เห็นนี่นะ
เราไปกินน้ำค่อยเนาะ เออมาเลยเนาะ
พอดีแล้วบ่
ยังไม่ได้ลงท้องเด้อ
ยังสิใส่มันนี่เด้
พอดีแล้วมา
คนที่สมมากคนบ่ฮู้รสชาติ
ใส่ละใส่เบิดนี่สมมุติคือซอยได้แท้
ไม่แป้ง
ไม่แป้งใส่เบิด
ไม่ใช่ต้มอีกเด้
ไอ้พลใส่ยังสิใส่ต้มอีกใส่ซุปนั่นอีก
โอ้ยเด้อเนี่ย
แบ่งใส่บ่แม่นสิใส่เบิ่นหั่น
เขาก็ใส่พอประมาณ
ตู้ก็ได้
บ่คิดว่าสิ
นี่พังนะฮะ
เออนี่
ไอ้พลเราซอยเราเอาซอยหอมๆแล้วซอยถาแม่
เอามาไม่เสริมกลับมาลงเลย เออ
มันมาเสพเนาะ
เติมไปในจาน
คนลาวเฮาอีนางหานิ้วเลยเลย
จะเปิดห่านลาบ
เอ้ยสิเป็นลูกค้าคนแรก
เนาะมาอุดหนุนนี่เด้อ
ติดนี้ ซิมก่อนเลยมือแรกกันเลย
มันรสชาติมันสิเปลี่ยนไปได้บัดนี้
เออแมนมันสิจาง เออ
เดี๋ยวชิมไหมในตาชิมไหมก่อน
ชิมอีกก่อนเฮ้ยอาริตาหยิบก่อนเลย จับบ่วงก่อนเลยเอาเลย
แซ่บเนาะค่ะว่า
ช้อนกลางนะคะทุกคน ยิบอันนี้นี่
เฮ้ยเนียนนะลี อิ่มบ่ชิมไปชิมมา
จ้างบ่น่ะ
ไปได้เฮ้ย
ผสม
บ่เห็ดเค็ม
อ้าเพิ่นกินมาส้มมากินนี่
ผสมอะไร
ระวังเด้อ เจ้าเมืองหัวเมืองไปเจ็บท้องหมด
เพราะอะไรแม่นบ่เพราะว่าเราบ่กินเค็ม
พอแล้วหมูว่ะเบิ่งหมูสิซิมเบิ่งบัดนี้เอามา
ยังจิ้มอยู่
เอามาเบิ่งหน่อย
โอ้กินไปกินมา
เบิดพอ
เสียดายเนาะจะเป็นมาเสะเด้อ
เจ้าไปเห็น
แซ่บมีนางเนาะ
แล้ววันนี้
คันมากินบ่เค็มไหนพอดี
เออบ่เห็ดเค็มแล้วบ่มา
ตักเลยบ่นี่
อันนั้นไปไว้หั่นแล้วก็
เล็กน้อย
ต่อ
เพิ่นมายังตัก
มาโอเคค่ะอัดไว้ก่อน
โก้ไว้
ตัวนั้นอีกไข่หมดค่ะปรุงต่อ
แม่
ใส่แซ่บ
แม่
ขออนุญาตดีเด้อพี่น้อง
ต่อด้วยเมนูไข่มดนะทุกคน นี่ อันนี้เป็นไข่มดแดง
คันกินจางก็พอดีแหล้ว
ไข่หอม
จะใส่บักนาวอยู่บ่แม่
ใส่เปียงมันพอหอมค่ะหอมแล้วบ่
พี่เบิ่งจ้ะ
อีกแล้ว
กินแล้วนะ
โอ้มักไข่มดแดง
เพิ่นบ่เพิ่นมีแต่บ่เน้นว่าอยากเทเดอร์
มีแต่ไข่เค็มซื่อๆ
แซ่บแล้วนะแม่
เตะเพิ่น
แซ่บแล้วก็พ่อ
มะนาวเปียงอยู่เนาะ
เนาะ
ใส่อีก
โอเค ไข่มดแดง
เมนูไข่มดค่ะ
เป็นขนมขนมเลย
มันสิแตก
ค่อยๆคนค่ะ
เอาใส่เลยป่ะนี่
มาใส่
เดี๋ยวคนแบบเพื่อน คนเป็ดได้ โคเลโคเลแบบแห้งๆ
พ่อ
ผักนี่เด้เอาใส่ป่ะ
ไข่มดแดง มาใส่ก็ได้
ค่อยๆ
ใส่หอมเสริม ไข่มด
เสียดายดิ หอมเสริมใส่ยัง
ฮะ
ใส่อีกใส่
พักคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แขกมาจังสิถ่ายต่อเนาะ เตรียมอาหารขึ้นโต๊ะขึ้นตั่งได้นี่นะ
พักนี่ พอแล้วคนมันน้อยหรอก
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้พากันมานั่งท่าผู้บ่าว <laughs> จักว่าเพิ่นหลงทางบ่จักอันนี้ แม่แปงว่าไปลัดเบิ่งบ่ ของกินขึ้นโต๊ะแล้วเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าแขกขึ้นโต๊ะบาดนี้ อะโก้ย ของกินนี่สิเย็นเลย
ของกินฮ้อนมีอยู่เตาไฟ
อย่าบอกเด้อว่าสิเฮ็ดให้เป็นหมันเนาะ เสร็จแล้วชุมเฮาสามสี่คน
โทรเลยดิ
โทรแล้ว ป้า โอ้ 7 โมงคือสิแม่นแหละ คือสิ 7 โมงครึ่งๆ พุ้นแหละเนาะ อาหารเฮาขึ้นโต๊ะแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน เดี๋ยวแม่ติ๊กสิปิ้นกล้องหลังให้เบิ่งเนาะ ถ้าแต่ผู้มากิน <laughs> นี่ นี่พี่น้อง อาหารขึ้นโต๊ะแล้วเรียบร้อย มีครบสุด มีทั้งปิ้งเขียด ลาบเป็ด ลวกผัก ก้อยไข่มดแดง ครบสุด ตอนนี้แขกก็ได้มาฮอดแล้ว ป่ะ ใช่จะว่าหกคน หกสองเทื่อ แขกมาแล้ว แม่แปลก วู้ ของกินจิโบบ่ แขกหกคนนั่นน่ะเลย นี่ น้ำมะขามพ่อเฒ่า แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบเนาะ เพิ่นมาก็พอดีกินข้าวแลงเลยเนาะ นี่ เฮาสิขึ้นไปถ่ายทางเทิง
ส่งแล้วไปพร้อมเลย
จะไปใส่ละสองสาวนะ ไปไหนแล้วสองสาว อ้าว อยู่นี่ก็ไม่มี อ้าว หาสองสาวบ่เห็น หรืออยู่ห้องลุ่ม หาสองสาวไม่เห็น กินข้าว
ไปกินแล้วบ่กิน
โอเค อ่ะทุกคน เฮากะสิขออนุญาต คือบ่โฟกัส โอเคนะ อ่ะ ทุกคน เอ้า หาเพิ่นคือบ่เห็น หน่อยเด้อจ้ะ คิดว่าอยู่นำเพิ่น
เอากระเป๋าให้หน่อย
สภาพ หมู่สิปิดคลิปก่อน
สิเอาทิชชู่ เอากระเป๋าให้หน่อย ไว้ จับเต็ม
อีหยังเต็ม อ่ะ ทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม็ตตี้แหน่เด้อ ที่สำคัญก็คือเบิ่งโฆษณาเนาะ เพราะว่าตอนนี้แขกเพิ่นก็ได้มากินข้าวแล้วเรียบร้อย เบิดภารกิจเนาะทุกคนเนาะ อุ้ย ยังล้างถ้วย <laughs> ยังเมี้ยนโต๊ะแล้วก็ล้างถ้วย แต่ว่าแม็ตตี้สิบ่ได้ถ่าย แม็ตตี้ เพราะมันดึกแล้วหั้นนะ อยากพักคลิปไว้ มันยาวโพดเนาะ คน ขออนุญาตจบคลิปเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ